สองวันนี้พื้นที่
เงียบๆนะ
กองทัพภาคที่สองเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุยั่วยุอะไรสำคัญตั้งแต่เราไปขึ้นเวที
ค่ะ
ยู เอ็น นะก็รู้สึกเหมือนกับทางฝั่งนู้นก็เพลาๆลงกลัวเราจะบันทึกเหตุการณ์เอามาแจ้งให้ทราบกันละมั้ง แต่เขามีการแจ้งรายชื่อพวกสรรพาวุธต่างๆพวกทุ่นระเบิดต่างๆที่ตรวจพบเนี่ยคุณผู้ชมสถิติเยอะมากทีเดียวแล้วภาคตะวันออกเองก็ไม่แพ้กัน
ค่ะ
นะนอกเหนือจากทางพื้นที่ของทัพภาคที่สองแล้วเนี่ยก็ทางภาคตะวันออกเองก็เจอทุ่นระเบิดเยอะเลยไปดูภาพกันหน่อยนะครับ
นี่แหละมั้งตัวนั้นมัน มาประกอบอะไรเนาะ ไปแล้ว อันนี้ฐาน
เพราะว่าน่าจะได้สอง
โอ้โห
เนี่ย
เจอเยอะนะ
เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเก็บกู้หัวจรวดหลังจากพากันไปสำรวจถนนเลียบชายแดนจันทบุรีที่ฐานเนินผีบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อน
ค่ะ
ปรับเส้นทางที่จะใช้ในการลาดตระเวนส่งกำลังบำรุงทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยระยะทางคือสิบห้ากิโลเมตรเริ่มโครงการมาตั้งแต่เมื่อกลางเดือน สิบห้ากันยายนเจ้าหน้าที่เคลียร์เส้นทางรถแบ็คโฮเข้าไปปรับปรับปรับพื้นที่ แล้วตอนที่ไปปรับไปเจอพวกวัตถุระเบิดทุ่นระเบิดค้างตั้งแต่นู่นสมัยสงครามเขมรแดง มีทั้งหัวจรวดทุ่นระเบิดดักรถถังทุ่นสังหารบุคคลกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนคอ ตอนนี้คืบหน้าในการปรับพื้นที่ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ก็ยังสลับกันกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ต้องเข้าไปสำรวจเส้นทางร่วมกับชุดคุ้มกันและหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ขณะเดียวกันในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองชุดปฏิบัติการเก็บกู้และกวาดล้างทุ่นระเบิดหรือ ที แม็ก สำรวจพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษและช่องอานม้าช่องบกอุบลราชธานีหลังข้อตกลงหยุดยิง มาดูรายงานกันหน่อย ช่วง สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมเฟสที่หนึ่งเก็บทุ่นระเบิดและสรรพวุธระเบิดได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายการ เฟสที่สอง ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดและสรรพวุธระเบิดได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการคืนพื้นที่ปลอดภัยได้แล้ว สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ประจำวันที่ สามสิบ กันยายนหลังการประชุม ยู เอ็น เหตุการณ์สงบต่อเนื่องเป็นวันที่สองไร้เสียงปืนและเหตุยั่วยุ แต่ในโซเชียลทหารกัมพูชายังคงซุ่มซ้อม ปล่อยคลิปหวังข่มขวัญทหารไทยนะครับ
โอ
เนี่ย
้
คิดว่าถ้าอยู่บ้านเราก็คือที่เคยเห็นก็คือ
อุ๊ย พลัง
บัวขาว แล้วซ้อมเอาฟันกัดกามมันจะได้แข็งๆนะแล้วก็ลากยาง
ค่ะ อุ๊ย
เออ
ฟันเขาจะหักอะไรอย่างงี้ไหมอะ
เกิดทันไหมเคยดูรายการนี้ไหม
โอ๊ย เคย เคย เคยพี่
รายการอะไร ยังไม่ทันพูดเลย
เคยดูแต่จำชื่อรายการไม่ได้
ตามไปดูกับพี่หมอทรง
อ๋อ
อาจจะอยู่คนละช่องแต่ไม่เป็นไรรายการไม่มีแล้ว แล้วก็จะแบบ ท้ากันหน่อยนี่แล้วก็ต้องลากพลังนี่เอาฟันลาก
อืม
เขาบอกไงรู้ไหมอันนี้ บี เอช คิว นะหน่วย
ค่ะ
บี เอช คิว ก็จะเป็นหน่วยแบบอารักขาบุคคลสำคัญหรือที่รู้จักกันในนามย่อก็คือหน่วยอารักขาฮุนเซน
องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนน่ะเหรอ
อันนี้ฟันลากรถแล้วเขาบอกว่า
อ่า
แม้แต่รถถังเสียมเราก็สามารถลากกลับฝั่งเราได้สบาย
ค่ะ
เออทำไมไม่เอามือลากงงเอาฟันกัดทำไมอ่ะ
อืม เนาะเป็นห่วงสุขภาพฟันเลยอะ
เออในความจริงน่าจะมาโชว์เอาฟันลากไอ้รถพวกนี้เหมือนกันเนาะ
ผมไม่น่าจะได้นะ
ไม่เพียงเท่านี้ยังมีภาพนี้คือรถถังต้องปัดกวาดเช็ดถู big cleaning กันนิดนึง
เออ ค่ะ
เออเพราะว่าของมันเก่าเก็บแล้วอยู่ที่นี่มานานไม่รู้เคลื่อนได้หรือเปล่าเขาก็ต้องปัดกวาดกันนิดนึง
เนี่ยปัดปัด
ให้กำลังพลเนี่ยบอกว่านี่ดูยุทโธปกรณ์ของเราพร้อมรบนะ
ค่ะ
เออก็ ให้ปล่อยคลิปไปนี่มีซ้อมยิงปืนกลด้วยนะไหนนี่ซ้อมยิงปืนกล
นี่ไงเนี่ย
โอ้เสือ
อะไรนะ
เสือดูสิเอาเสือไปลอง
เสื้อ อ๋อ
ยืมมาวัดแถวบ้านเออ หลวงพ่อยังไม่รู้เลยหยิบมา
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ออกมาเขาก็ซ้อมซ้อมซ้อมกันอยู่นะก็
อืม
เราก็ไม่ได้อะไรนะไม่ได้จะบูลลี่หรืออะไรก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ใช้งานกันจริงนะก็คือเราก็รักความสงบอยู่แล้วไม่ได้อยากจะต้องมีเรื่องกับใครเพราะรู้ว่ามีเรื่องไปเราก็เหนือกว่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ก็ซ้อมกันไปก็อย่างน้อยก็เป็นการฝึกทบทวนวิธีทางทหารคุณก็ได้ความรู้ด้วย
อืม
นะคุณก็ได้ฝึกปรือเติบโตขึ้นไปก็จะได้ใช้ทำหน้าที่การงานที่ดีมีอนาคตที่ดี
ค่ะ
นะก็จะได้ไม่ได้บูลลี่ก็ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยก็ฝึกซ้อมไปเป็นทหารอาชีพเราได้เงินมาเราก็ทำงาน เออ
ค่ะ คนก็ถามว่าซุ่มซ้อมอะไรขนาดนี้เตรียมพร้อมจะไปรบอะไรกันที่ไหน
รบกันเอง
เออ อะไรแบบนั้นน่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ